สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำกุยช่ายแป้งบางกันนะคะ สูตรนี้แป้งนุ่มนาน ทิ้งไว้ข้ามคืน แป้งก็ไม่แข็งค่ะ พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ เราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ เราก็จะมีต้นกุยช่ายนะคะ ครึ่งกิโลค่ะ ล้างทำความสะอาดผึ่งลมให้แห้งนะคะ จากนั้นก็หั่นให้เป็นชิ้นประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปรุงรสกันนะคะ ใส่น้ำตาลทราย หก ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยซอสฝาเขียวนะคะ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสน้ำมันหอย สาม ช้อนโต๊ะนะคะ ผงเบกกิ้งโซดา หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ น้ำมันพืช สาม ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้มือนะคะ ขยำทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ยิ่งเราขยำแรง นวดนานๆ แป้งของเราจะได้ไม่ขาดนะคะ หลังจากที่เราขยำทุกอย่างเข้ากันดีเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำกุยช่ายของเรามาบีบน้ำออกค่ะ เพราะเวลาห่อแป้งของเราจะได้ไม่ขาดนะคะ หลังจากที่เราบีบน้ำกุยช่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พักเขาไว้ค่ะ ระหว่างนี้เราก็จะไปทำแป้งกันต่อนะคะ ใช้น้ำเปล่า ห้าร้อย กรัมค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยแป้งมันนะคะ สองร้อย กรัมค่ะ คนแป้งมันให้ละลายก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืชนะคะ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งไปกวนกันค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ คนไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ห้ามหยุดคนเด็ดขาดค่ะ นี่ค่ะ แป้งของเราก็เริ่มจะจับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะคะ เขาก็จะเหนียวแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นให้เราคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแป้งของเราจะสุกและใสค่ะ แป้งของเราสุกได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊สลงได้เลยค่ะ จากนั้นก็ให้เรานำไปเทใส่กะละมังนะคะ กะละมังนี่ต้องโรยแป้งมันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเทลงไป ไม่งั้นแป้งของเราก็จะติดกะละมังค่ะ จากนั้นก็พักให้เย็นนะคะ พอแป้งเราเย็นเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ เราก็หยิบแป้งขึ้นมาประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็ให้โรยแป้งนวลก่อนนะคะ เราก็จะคลึงแป้งนะคะ ให้บางนะคะ ไม่ต้องบางมากนะคะ เอาแค่ให้เขาแบนค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็ตักไส้กุยช่ายที่เราทำไว้นะคะ ลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะห่อนะคะ ค่อยๆบีบแป้งเข้าหากันแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะมีแป้งส่วนเกินก็ให้เราบิดแป้งออกนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำไปใส่ซึงนะคะ ซึงนี่ต้องทาน้ำมันก่อนนะคะ ทาน้ำมันให้ฉ่ำเลยค่ะ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทาน้ำมันพืชนะคะ ที่ตัวแป้งค่ะ เพื่อแป้งของเราจะได้ใสนะคะเราทาน้ำมันที่ตัวขนมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมานึ่งค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ เราจะนึ่งประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ หลังจากผ่านไป ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ ขนมของเราก็สุกแล้วค่ะ เราก็จะพักเขาทิ้งไว้ให้เย็นตัวลงนะคะ ถ้าขนมเราเย็นตัวลงก็จะใสยิ่งกว่านี้อีกค่ะ ระหว่างนี้เราก็จะไปทำน้ำจิ้มกันนะคะน้ำจิ้มก็จะมีน้ำส้มสายชูนะคะ หนึ่งร้อยสิบ กรัมค่ะ จากนั้นก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ สองร้อย กรัมค่ะ ตามด้วยซอสฝาเขียวนะคะ สามสิบ กรัมค่ะ ซอสหวานนะคะ ห้าสิบ กรัมค่ะ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะเราก็จะใส่แป้งข้าวโพดนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ เราก็จะคนแป้งข้าวโพดให้ละลายนะคะ หลังจากที่เราคนทุกอย่างละลายดีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกค่ะ พริกนี้ใส่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำไปตั้งไฟกันค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำจิ้มของเราจะเดือดค่ะ น้ำจิ้มของเราเดือดประมาณนี้ก็ปิดแก๊สลงได้เลยค่ะ เมื่อทุกอย่างเย็นตัวลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ สังเกตไหมคะว่าแป้งกุยช่ายของเราจะใสขึ้นเยอะเลยนะคะ แทบจะไม่เห็นแป้งเลยค่ะ
สูตรนี้ทิ้งไว้นานแป้งของเราก็ไม่แข็งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือน้ำจิ้มของเรานะคะ เราก็ตัก ราดลงไปแบบนี้ค่ะ อืม นี่ค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เย็นด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ